เนี่ยมันช่วยให้เกิดขึ้นอย่างนี้จริงๆ เห็นบอกว่านอกจากปี สามแปด แล้วยังมีอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมที่เกิดวิกฤตแบบนี้ค่ะปีไหนนะคะ
ก็ คือ
ปีห้าสี่
ปีปีห้าสี่นะฮะปีห้าสี่เนี่ยเป็นนะปีที่น้ำท่วมใหญ่ในรอบร้อยปี
ค่ะ
อันนี้แรงกว่าของเก่าอีกสองเท่านะฮะ
สามแปดนี่ห้าสิบปีใช่ไหมคะ
ครับผม <laughs> อันอันนี้ท่วมขึ้นไปสองเท่าเลยฮะ ก็ที่บ้านผมนี่คือ มิดประตูเลยนะฮะ ก็ แต่ว่าระหว่างที่ท่วมเนี่ย ก็มีอีกโครงบริเวณนั้นเราก็คิดว่าหลังจากนั้นเนี่ย คือมีมีเขื่อนเชี่ยวหลานแล้วนะครับเขื่อนราชประภาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านท่านให้ทรงสร้างเขื่อนนะครับเพื่อกักเก็บน้ำไม่ให้ท่วมไม่เช่นนั้นเนี่ยจะท่วมทุกปี นะครับพอกลายเป็นว่าอันเนี้ยนานๆท่วมสักทีหนึ่ง ปรากฏว่า หมู่บ้านที่ผมก็เพิ่งไปส่งมอบให้ลูกค้าสักปีสองปีเป็นตึกแถวสองชั้นนะครับ น้ำเนี่ยท่วมขึ้นไปถึง ชั้นหนึ่งนิมิตเลย นะครับแล้วเราระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เอาน้ำเอาข้าวไปส่งเขาทุกวันเหมือนกันเหมือนเดิมแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะเราคิดเหมือนเดิมว่า เขาเขาลำบาก เพราะมีอยู่ลูกค้าอยู่รายหนึ่งเนี่ยถึงกับช็อกไปส่งโรงพยาบาล แล้วเกือบจะเป็นอัมพฤกษ์แล้วเราก็บอกว่าโอ้โหแบบ ไม่น่าเลยเรา เอาอีกแล้วหรือ นะฮะ <laughs> ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำท่วมเสร็จจบ ผมก็ขึ้นป้ายเลยทีนี้ให้ชัดเจนเลยว่า บริษัทเนี่ยจะเปลี่ยนประตูบ้านให้ทุกหลัง นะฮะจะเปลี่ยนชักโครกให้ทุกอัน จะทาสีใหม่ให้ทุกหลังเจ็ดสิบหลังทั้งที่เราส่งมอบไปแล้วสองปีนะครับ ปรากฏว่าพอเสร็จปุ๊บเราก็ทำจนลูกค้าไม่ต้องมาออกทุนออกเงินอะไรทั้งสิ้น เราทำให้ลูกค้าอยู่ฟรี นะครับลูกค้าก็รู้สึกว่าในยามที่เขาทุกข์ยากเขามีรายได้มาประมาณหนึ่งเดือน นะครับแล้วเขาจะต้องควักเงินเนี่ยเพื่อไปซ่อมแซมนู่นนี่แล้วต้องไปหาช่างเนี่ยมันเป็นความยากลำบากของเขา แต่เรามีช่างอยู่แล้วนะครับเราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเราก็จ้างช่างเราได้ดูแลเขา นะครับสิ่งเนี้ยทำให้ลูกค้าเหล่านี้ก็ feedback กลับมารักเรารักองค์กรเรา องค์กรเราเป็นเหมือนเขาเป็นเจ้าของ นะครับมันทำให้เรามีวันนี้นะครับในสุราษฎร์นะครับ
ก็วิธีการง่ายๆสองครั้งซ้อนที่ทำมาแต่หวังเรียกว่าได้ผลที่อย่างน่าเหลือเชื่อแล้วก็ในปีปีหน้าใช่ไหมคะที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการเติบโตด้วยด้วยการทำดีจริงๆนะคะด้วยจรรยาบรรณความรับผิดชอบจริงๆที่มีต่อลูกค้านะคะ นี้เราเราจะหันกลับมาถามอีกสองท่านเหมือนกันเมื่อกี้เราพูดถึงต่อต่อลูกค้าคือคนข้างนอกแล้ว
ขออนุญาตเสริมนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
คืออย่างนี้พอดีเห็นเห็นทางพี่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเรามีชุมนุมทางการเมืองนะครับ
<laughs>
พารากอนปิดไปสามเดือน
ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับไม่มีรายได้ไม่มี
ไม่มีแสดงอะไรเลยนะคะ
ลูกค้าผมเป็นเป็นพันเป็นหมื่นคนเลยที่อยู่ในร้านค้า
<coughs> ค่ะ อืม
เราทำยังไงครับเราก็ไปเช่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ อื ม
เป็นที่ขายให้กับลูกค้าที่เอาผลเอา product ของเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นอะไรต่างๆเนี่ยไปขายในพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
เพื่อช่วยเขาหารายได้
อืม
โดยที่เราไม่ได้คิดค่าเช่าอะไรสักบาทเดียว
อืม อืม
นะนี่คือสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้าเราเองหรือว่าคนเราเองเนี่ยรู้จักกัน
อืม
เราซื้อใจกันโดยที่เราไม่ได้เรียกค่าเงินเพื่อเป็นการซื้อใจกันอย่างเดียว
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งที่จรรยาบรรณทำแล้วก็ธรรมาภิบาลแล้วก็ความโปร่งใสแล้วก็ทำด้วยใจจริง ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลเพื่อว่าเราต้องอยู่กันอีกนาน
ค่ะ
เราต้องช่วยกันอันนี้คือสิ่งที่ทางตัวอย่างชัดเจนเห็นเลยครับ
ค่ะ
ชัดเป็นอย่างนี้เลยครับว่า
ค่ะ
มาเถอะครับมาช่วยกัน
ได้ได้ได้ใจลูกค้ากลับมาจริงๆนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวต้องถามคุณพิพัฒน์พงศ์บ้างนะคะในส่วนของดอยคำเราอาจจะมองว่าตามหลักการตามหลัก
นะ
ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วแต่ในแง่ของการปฏิบัติของคนปฏิบัติคนทำงานเนี่ยยากไหมคะกับที่การที่พระองค์ท่านได้วางไว้แบบนั้นแล้วก็กับโครงการที่เรียกว่าต้องทำทุกอย่างโปร่งใส แล้วก็เรียกว่าเป็นธรรมแล้วก็ซื่อสัตย์ตลอดมานี่มันยากไหมคะ ในยุคปัจจุบันนี้
จริงๆคำถามเนี่ยนะเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือทุกคนในใจคงมีความคิดว่าต้องตอบว่ายาก แต่ผมอยากจะตอบว่าไม่ยากเลย นะครับ คำว่าไม่ยากเลยของผมเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าคนที่ปฏิบัติ ทำอยู่เป็นประจำนะครับทำจนติดเป็นนิสัยของเหล่านี้ไม่ยากนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำโดยปกติ <coughs> ทั่วไปเลยนะ อยู่กันอย่างมีความสุขเจอกันอย่างนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เอื้ออาทรกันในยามยาก อย่างเงี้ยผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอะไรยากเย็น ไม่ต้องไปเรียน ที่มหาวิทยาลัยในเมืองนอก ไม่ต้องเปิดตำราไม่ต้องอะไรเลย น้ำท่วมเราก็ส่งอาหาร เราก็ทำอะไรต่ออะไรให้เขาลูกค้าเราเป็นยังไง เราได้เซลล์มาตั้งหมื่น ถูกไหมครับ คุ้มกว่าที่เราไปจ้างอีก ของพวกนี้จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ทำจนเป็นนิสัย ความรู้สึกของคนซึ่งเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ว่าเอาละชีวิตนี้ฉันต้องบรรทัดสุดท้ายนะ bottom line เท่าไหร่ ถึงเวลา ซี อี โอ มาถึง bottom line ปีนี้เท่าไหร่ ถ้าถามอย่างนี้ผมก็บอกเชิญไปเถอะ ใครมาสมัครงานกับผมแล้วบอกว่าพี่คะหนูจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ผมบอกน้องไปข้างหน้านะครับ ถ้าจะมาทำงานกับดอยคำคุณถามอย่างนี้กับผมคุณก็ไปสมัครงานข้างหน้า อย่าสมัครงานกับดอยคำเพราะว่าเราไม่ได้คำนึงถึงว่า แต่เราเป็นลูกจ้าง ไอ้เราเป็นนายจ้างที่ไม่ได้ว่าชั้นดี แต่ก็อยู่กลางๆ คนของเราต้องอยู่ได้อยู่สบายนะครับ ตามแนวพระดำริพระอยู่เนี่ยบอกว่า charity begins at home นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นสาสาธารณกุศลเนี่ยเกิดขึ้นจากข้างในบ้านเราก่อน ถ้าบ้านเราเนี่ยคนของเราอยู่ดีกินดีแล้ว คนของเราสามารถจะทำอะไรต่ออะไรได้แล้วเนี่ยก็มีความคิดที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนของเราเลี้ยงดูคนของเราให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะออกไปโอ้โห ได้หน้าไปบริจาคตรงนั้นได้นั่นได้นี่แต่คนในบริษัทบ่นกันยับเลยโอ้ยไอ้นี่ไม่เห็นทำอะไรให้สวัสดิการก็ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มัวแต่ไปทำกับคนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากจะแนะนำว่าของพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านก่อน การจะทำสาธารณกุศลอะไรก็แล้วแต่ทำในบ้านเราซะก่อน นะครับทำบ้านเราให้ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำข้างนอกได้ผมไม่ได้บอกว่าดอยคำดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราพยายามจะทำดอยคำให้ดีขึ้นนะครับจากเดิมซึ่งมันไม่มีอะไรเนี่ยเราก็ขยับเข้ามาเพราะว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆเลยนะครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะขยายตัวจะเติบโตได้เร็วขนาดนี้นะครับบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เตรียมตัวไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่เราคงต้องกลับมามองนะครับประเด็นที่สำคัญที่ที่ถามว่าเราทำแล้วลูกค้าจะได้อะไรอย่างที่บอกไหมเนี่ย ในวิถีของดอยคำคือ philosophy เราเนี่ยเราบอกว่าเราเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย เป็นธรรมอย่างแรกคือเป็นธรรมกับพนักงานของเราก่อนเมื่อกี้ได้เล่าไปแล้วว่าความเป็นธรรมของพนักงานเนี่ยก็คือเขาอยู่ดีกินดีเขาอะไรต่ออะไรได้นะครับอันที่สองคือเป็นธรรมกับ ซัพพลายเออร์ทั้งหลาย ซัพพลายเออร์ทั้งหลายนี่รวมถึงเกษตรกรที่ส่งวัตถุดิบให้กับเราด้วย นะครับเกษตรกรที่ส่งวัตถุดิบให้เราเราซื้อเขาในราคาที่ เหมาะสมเป็นธรรมนะครับอย่างมะเขือเทศเนี่ยผมต้องเรียนว่า ในราคาตลาดเฉลี่ยเนี่ยซื้อกันอยู่ที่ประมาณสองบาทแปดสิบ สองบาทเก้าสิบ นะครับของดอยคำซื้อที่สามบาทสองตังค์เฉลี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะถูกเจ้าอื่นๆตำหนิว่าโอ้ทำได้ยังไงอย่างนี้คนอื่นเสียแต่เราบอกเราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะได้กำไรบางส่วนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาส่วนที่เรามีกำไรเนี่ยไปแบ่งปันให้ชาวบ้านเพื่อให้เขาอยู่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้หมายความว่าโอ้ยเขาซื้อกันสองบาทแปดสิบฉันก็ซื้อราคาเนี้ยแล้วก็มานั่งกำไรอู้ฟู่ปิดปิดปลายปีออกมาบอกโอ้ยบริษัทดอยคำมีกำไรเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งบอกทำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบริษัทพระเจ้าอยู่หัวโกยกำไรอื้อเลยไม่ถูกนะครับอันนี้ไม่ได้ นะครับคิดอย่างนี้ทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะส่งให้เกษตรกรได้เราก็ยื่นให้เขานะครับ คนที่สามที่เรามองก็คือลูกค้าเราผู้บริโภค คุณภาพ is the name of the game นะครับของดอยคำ ถ้าเราบอกว่าน้ำของเรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ส่วนที่เติมไม่เต็มนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่อย่างเช่นน้ำมะเขือเทศเราเติมไลโคปีนเข้าไปเพื่อที่จะให้ มี ไลโคปีนมากขึ้นกว่าธรรมชาตินิดหน่อยซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายเนี่ยนะครับเราก็เติมลงไปเราก็บอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราไม่บอกว่าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่บอกแล้วแต่ผู้บริโภคผู้บริโภคจะบริโภคน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไม่เป็นไรของเรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็บอกความจริง นะครับในราคาที่เหมาะสมราคาดอยคำก็อาจจะมีบางคนถูกต่อว่าบอกราคาพี่อะแพง ผมก็บอกเออเรามีโรงงานอยู่ในฝาง นะครับเราเป็นแหล่งส้มใหญ่ เราทำน้ำส้มหนึ่งลิตรเนี่ยเรา ต้นทุนเราระดับหนึ่งอาจจะบอกนะประมาณเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราขายที่ร้อยกว่าบาท ทุกคนบอกเอ๊ะทำไมน้ำส้มพี่แพงกว่าคนอื่นบอกพี่อยู่ในพื้นที่นะ แล้วพี่ทำส้มเนี่ยได้จริงๆตามราคาเนี้ย พี่ก็ขายเท่านี้ใครจะซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อก็ ดื่ม รายอื่นๆนะครับเราบอกว่าเราไม่เคยคิดว่าใครเป็นคู่แข่งในตลาดเราทำธุรกิจอย่างมิตร นะครับกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรทำไปในส่วนของตัวเองทำได้ดีแล้วเราส่งเสริมให้ทำนะของเราเป็นอย่างนี้เราก็ยืนอยู่บนความเป็นตัวของตัวเรานะครับเราก็ไม่ไปแข่งกับเขาน้ำส้มตรงนั้นขายที่หกสิบห้า เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทขายไปของเราอยู่ที่ร้อยกว่าบาทเราก็ขายของเรานะครับราคานั้นเป็นเรื่องที่เราบอกนี่คือความจริงเราได้แค่นี้เราไม่สามารถจะลดลงไปแล้วก็ไปแข่งกับเขาไม่มีตลาดเรามีลูกค้าเท่านี้เราก็เอาเท่านี้ นะครับแต่ว่าถ้าจะขยายได้เราก็ยินดีนะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือเกษตรกรนะครับสุดท้ายที่เป็น ส่วนรวมที่สี่ที่เรามองเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมองมากว่าสิบปีตั้งแต่ไอ้สี่สิบปีตั้งแต่เริ่มการพัฒนาประเทศใหม่ๆเนี่ย โลกเพิ่งจะมามองว่ามีสนธิสัญญาที่ปารีสเมื่อสักเดือนที่แล้วนี่เองนะครับว่าจะต้องว่าจะต้องเซ็นอะไรต่ออะไรเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวทำมานานมากจะเห็นว่างานของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอย่างที่โรงงานที่ฝางเนี่ยโรงงานหลวง เมื่อพระบาทสมเด็จตั้งโรงงานปุ๊บเนี่ยท่านก็ตั้งโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กที่สุด นะครับอยู่ติดกับโรงงานตรงนั้นเลยถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้ไปดูนะครับที่พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งที่ฝางเนี่ยจะเห็นงานของพระเจ้าอยู่หัวเต็มรูปแบบจริงๆว่าการพัฒนาประเทศท่านมองไกลขนาดไหนท่านเอา พลังงานทดแทนมาใช้กว่าสี่สิบปีแล้วนะครับอันนี้ท่านองคมนตรีกำธนเนี่ยเล่าให้ฟังตอนหนึ่งบอกเฮ้ยหรือไม่รู้หรอกอัวเนี่ยเดินตามพระเจ้าอยู่หัวอยู่นะ แล้วก็ท่านมีรับสั่งบอกเนี่ยคุณกำธนเห็นไหมมีเฮดอยู่ตรงเนี้ยบอกไอ้ฮาโอ้ยขอประทานโทษ บอกเราทำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาตลอดชีวิตเรายังไม่เห็นเลยพระอยู่หัวท่านเสด็จพระดำเนินผ่านไปเนี่ยเห็นแล้วนี่นี่รับสั่งเหมือน <laughs> ไม่ใช่คุณกำธนเล่าเหมือนลุงกับหลานเล่านะครับรับสั่งหยาบไปหน่อยแต่ว่าขอประทานโทษแต่นี่คือจริงๆนี่คือวิธีการวิธีทางของท่านองคมนตรีท่านพูดกับหลานเราก็ นั่งกันบอกโอเคเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะครับตอนนี้เราก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนได้เห็นและโรงไฟฟ้าเดินมาสี่สิบปีจนถึงวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ ยังเดินอยู่จนทุกวันนี้อยากให้ไปดูครับตรงนี้ก็ก็อย่างที่บอกวิถีของดอยคำการทำงานอะไรต่ออะไรทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเราก่อนนะครับแล้วเราก็ช่วยเหลือคนอื่นๆต่อไป Charity begins at home อย่างที่ว่านะครับทุกอย่างเกิดขึ้นจากคนข้างในของเราก่อนแล้วเราถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้ถ้าคนของเรายังไม่ดีแล้วอย่าหวังว่าเราจะไปช่วยคนอื่นได้เพราะเราก็ไม่มีทางคิดวันนี้เอ ลูกฉันจะไปเรียนเมืองนอกจะทำยังไงดีไม่มีเงินเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องพยายามทำนะครับให้ให้สามารถที่จะช่วยเหลือคนของเราได้ก่อนครับ
อันนี้ขอถามส่วนตัวคุณพริยพงศ์ซึ่งจริงๆแล้วจากที่ดูประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาทั้งผ่านงานโฆษณาอยู่ในวงการบันเทิงมาหรือว่าทำทางด้านสื่อสารมาก็ไม่น้อยเหตุใดถึงได้ไปทำในโครงการนี้หรือว่าอยู่ในสำนักงานของพระองค์ท่านนะคะต้องถามตัวเพราะจริงๆคุณพริยพงศ์เนี่ย จบทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ด้วยนะคะจากจากที่อเมริกาที่จุฬาก่อนแล้วไปต่อที่ใช่ค่ะซึ่งแล้วก็คืองงอะค่ะว่าทำไมถึงเปลี่ยนตัวเองมาทำด้านนี้ต้องต้องถาม
จุฬาครับจบจุฬาแล้วไปจบ ยูเอส ซี ครับ เดี๋ยวยาวเอาเอาสั้นๆ จริงๆแล้วผมเนี่ย คือคือพูดไปก็เหมือนกับคุยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆคือผมเกิดมาในครอบครัวที่สบายแล้วนะครับสบายกว่าคนอื่นเยอะ นะครับแล้วก็เรียนที่วชิรวุฒินะครับวชิรวุฒิเนี่ยเอ่อเนี่ยที่หกพระราชทานเงินไว้ ส่วนหนึ่งเป็นค่าเล่าเรียนของเด็กนักเรียนนั่นผมจ่ายครึ่งเดียวพระอยู่หัวพระราชทานอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเรียนต่อที่จุฬานะครับก็จบจุฬา ผมก็ตั้งปณิธานไว้ว่าเออในชีวิตเราเนี่ยเราสบายละ ถ้ากลับมาทำงานได้อยากจะทำงานช่วยเหลือประเทศ นะครับคุณพ่อก็ส่งเสริมเลยบอกเอาเถอะเธอไปทำงานถ้าเธอทำงานแล้วขาดตกบกพร่องอะไรเดี๋ยวฉันจ่ายให้ นะครับอันนี้ก็เป็นความโชคดีของผมอย่างหนึ่งเมื่อผมก็ตั้งใจที่จะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ตั้งแต่ต้นว่าเอาละในชีวิตเราพอแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอยากได้อะไรก็ได้แล้วมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วในชีวิตเราก็ ก็มีความสุขสบายทุกอย่างแล้วก็ดูคนอื่นดีไหมที่เขาด้อยกว่าเรานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยประวารณาตัวว่าเนี่ยพระอยู่หัวพระราชทานเรามาแล้วให้ชีวิตเราให้การศึกษาเราให้ทุกอย่างเรามาแล้วเนี่ยเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ก็ขอเถอะในช่วงชีวิตที่เหลือ ที่สามารถจะทำได้เนี่ยจะทำงานถวายนะครับอันนี้ก็เป็นที่มา <laughs> จริงๆแล้วโลดแล่นมาในเยอะมากนะครับนอกจากนอกจากบริษัทโฆษณายังเป็นบริษัทน้ำมันก็เคยทำนะครับแบงก์ โลก World Bank ก็เคยเข้าไปสัมผัสมานะครับก็หลายเรื่องแต่ก็มาจบตรงนี้ครับกลับมาแล้วก็ไม่เปลี่ยนงานอีกเลยนะครับเมื่อทำงานตรงนี้แล้วก็ก็อยู่กับตรงนี้มาตลอดครับ
ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าเรื่องของพลังแห่งจรรยาบรรณเรื่องของพลัง แห่งความศรัทธานี่มีผลจริงๆกับกับชีวิตคนเรานะคะเมื่อกี้ทางด้านคุณพิพัฒน์พงศ์ได้พูดถึงพลังธรรมชาติที่มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็เพิ่งไปที่ โครงการช่างหัวมันที่เพชรบุรีมา โครงการนี้อยากให้ไปดูมากๆ เพราะว่า <coughs> นี่ก็การเป็นการใช้พลังงานธรรมชาติในการผลิตกระแสไฟฟ้า กังหันประมาณ สิบ ตัวนะคะที่อยู่ในโครงการช่างหัวมันเนี่ยสามารถทำให้โซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานได้ แล้วก็ทำงานได้อย่างดีด้วย โครงการนี้ไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าจากข้างนอกเลยนะคะ ใช้กังหันลมนะคะประมาณ สิบ ตัว แล้วก็ ปั่นกระแสไฟฟ้าโดยผ่านโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็ทำงานให้กับโครงการ มีประชาชนไปเที่ยวชมเยอะแยะ ก็ยังเคยได้รับการพูดถึงจากผู้ที่ทำงานถวาย เพราะว่าตรงนั้นก็เป็นโครงการของในพระราชดำริของพระองค์ท่านช่างหัวมัน ซึ่งพระองค์ท่านได้ซื้อที่ดิน ส่วนพระองค์โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินนั้น แล้วก็มาพัฒนาไม่ได้มีแค่มันอย่างเดียวนะคะ มีโอ้โหฟักแฟงแตงไทย สารพัดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัว มีแม่วัวพันธุ์ดี มีพ่อวัวพันธุ์ดี น่ารักมากจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าชาวเราเนี่ยนะคะไปเที่ยวทะเล ก็อย่าไปเที่ยวแค่ชมวิวทิวทัศน์ทะเล หรือว่ารีสอร์ทหรือว่าเล่นแต่น้ำอยากให้ไปเที่ยวชมสองโครงการของพระองค์ท่านที่เพชรบุรีก็คือช่างหัวมันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อีกอีกอีกแห่งนึงก็คือ แหลมผักเบี้ย เชื่อว่าในช่วงปลายปีนี้มีหลายท่านน่าจะไปทางด้านหัวหินนะคะ น่าจะไปทางด้านนั้นก็ขอเชิญไปเที่ยวชมทั้งสองโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านด้วยก็แล้วกันนะคะเอาละกลับมาที่คุณธรุนเทมเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการสร้าง ความประทับใจ การสร้างให้กับลูกค้าของเราได้เห็นความจริงใจที่เรามีต่อลูกค้า ทีนี้ในส่วนของพนักงานที่คุณธรุนเทงดูแล ในส่วนของการให้นโยบายคุณธรุนเทงได้ดูแลพนักงานให้มีความปลูกฝังในเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ หรือว่าในเรื่องของการทำเอ่อเรื่องของภาพลักษณ์ในแง่ของมาจากใจของเราได้ยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับ โครงการของเราก็คือว่าเรา ทำทุกอย่างเพื่อลูกลูกค้าแล้วเราทำเพื่อลูกน้องเราแล้วสิ่งที่เราอยากทำคือสร้างความ ร่วมใจกันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างให้กับชุมชนให้กับคนที่ด้อยโอกาสไม่ว่าเราจะจัดงานร่วมกับทางมูลนิธิหรือว่าสมาคมอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การให้โอกาสกับคนอื่นเนี่ยเราจะร่วมอยู่เสมอ นะครับแล้วเราก็จะทำทุกๆปีเล็กใหญ่น้อยเราไม่ว่าคือบริษัทแม่เขาจะมีโครงการใหญ่เราก็จะมีโครงการเล็กของเราไปนะครับก็ทำทุกๆปีตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้มาก็มีเรื่องของบริจาคบ้างไปช่วยสร้าง ห้องสมุดบ้างอะไรต่างๆนะครับโครงการเราก็ไปร่วมกับทางโครงการทางเยาวชนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเยาวชนจะทำให้เขาปลูกฝังถึงที่ดีเข้าไปมันมีเรื่องของ การไปช่วยทำต้นไม้ต้นดูแลการดอกต้นพยุงใช่ไหมครับที่สูญสูญหายกันเยอะของโครงการของพระนางเจ้าเราก็มีของเพลงสรรเสริญพระบารมีครบร้อยปีเราก็ไปร่วมด้วยคือเราเสียเสียสละทั้งเวลาและเสียสละทั้งพนักงานแล้วก็เสียสละทั้งสถานที่เนี่ยช่วยกันสร้างขึ้นมาให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ให้คนไทยได้ทราบว่าสิ่งที่ดีๆหลากหลายเนี่ย เรามีอยู่ตลอด